ความเป็นตามความรู้สึกของเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับลิซซี่ดวงนะคะพี่น้องค่ะ ในตอนสวยๆ ของวันหวยออก วันนี้รวยอีกแล้ว <laughs> ใครได้เลขดีเลขดังคะ จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เผื่อว่ามันเข้ากันเนาะพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ทางบ้านแจ้มาเล่าได้เลขอีหยังนะคะ รอดูคลิปนางอยู่ค่ะ ว่านางจะได้หวยอะไร ไม่ถามนางตรงๆ นะคะ ถ้ารอเบิ่งคลิปเอา ว่านางจะได้หวยอีหยังพี่น้อง แล้วสิไปบ้านตุ้ยๆ ค่ะ บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเล่าผูกแขน ผูกแขนอะไรคะ นางจะแต่งงานกันเหรอ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 10 โมงจะ 11 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนค่ะ ยังอยู่ในห้องอยู่เลยค่ะ อากาศมันร้อน ร้อนค่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็กำลังอาบน้ำแต่งโตค่ะ อันนี้ผ้าคลุมเจ้าสาวนะคะ อันนี้คือผ้าคลุมเจ้าสาวค่ะ เมื่อคืนฝันอะไรลีโอ ไม่ฝันบอกหวยหน่อย ฮะ
ไม่ได้ฝันอะไร ไม่ได้ฝัน
นอนตายยังจะบ่ฝัน นางว่าสิกลับมื้อนี้ บ่ได้กลับนะคะ ตกลงมื้ออื่นสิกลับบ่กลับ บ่กลับก็สิไปหาผัวใหม่เลยแหละ สิไปหาเอาหน้าฮ้านมื้อแลง สิไปเอาหน้าฮ้านมื้อแลง เพราะว่ามื้อแลงมีหมอลำ <laughs> ผัวไม่อยู่หนูร่าเริง อะไร
แก่ขนาดนั้น แก่ขนาดนั้นจะมีคนเอาอยู่เหรอ
โอ๊ย ไม่ได้อึดตายอยาก เธออย่ามาดูถูกฉัน เขามักแนวนี้แล้วเขามักแก่ๆ นี่แหละ เด็กน้อยหัวส่องอยู่ อยู่หัวไวก็บ่ฟัง เธออย่ามาตีค่าประเมินค่าฉันต่ำเกินไป
แก่ขนาดนั้นจะมีคนเอาอยู่เหรอ
เยอะแยะเนาะพี่น้อง บ่ได้อึด คุมื้อนี้ยังอยู่หัวไหวอยู่ เมื่อคืนนี่ฝันว่าถืกหวย จักถืกอีหลีเด้ อยากมีความรู้สึกถืกหวยเด้ ฝันว่าถืกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย ฝันว่าเลขออก 65 ฝันว่าถืกทั้งบนทั้งล่าง บนก็ 30 6 ก็ 3 ไอ้บนล่างก็ 30 พอดีถืก 60 บาทว่าซ่าน ความฝัน สิถืกอีหลีบ่จักเนาะ ถูกข้างล่าง 30 ก็ 30 ข้างบนก็ 30 ก็ 30 บวกกันเป็น 60 หวยเป็นหลายตายแท้ แต่ว่าฝันว่าเลขน่ะออก 65 ฝันว่าเลขออก 65 กับ 78 แต่บ่ฮู้ว่าอันใดบนอันใดล่าง แต่ถืกทั้งบนทั้งล่าง มื้อนี้สิถืกเลขอีหลีบ่เนาะ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้แบบ อารมณ์ดี ฉันจะไม่ป้อย ฉันจะไม่ด่า ยิ้มทำไม ก็จริง เดี๋ยวจะไปหาตุ้ยๆ กันพี่น้องเอ้ย ไปหาของนั่นจะแม่อันสินการก็บ่อยากมา แต่ว่ารอคลิปอำมาลาอยู่ก็ยังบ่เห็นลง นางได้หวยอะไร นางจุดหวยได้เลขอีหยังนอ เจ้าแม่อำมาลานี่ ฮะ
อำมาลาอุ้มไว้ อำมาลาอุ้มอิงไว้
บ่ฮู้นางองค์ลงหรือบ่นะมื้อนี้ แต่ว่าเสด็จแม่นี่บ่จุดแล้วเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่สบาย เพิ่นบอกเลข บอกเลขแล้วเพิ่นจนบ่สบาย จนได้เข้าน้ำเกลือคุณหญิงแม่นั่น มันแพ้เพิ่นมา แล้วมื้ออื่นจะให้ไปรับกี่โมง มาเองใช่ไหม
จะให้เดินเข้าไปเหรอ
ก็เดินมาสิ ออกกำลังกาย วันจันทร์ก็ต้องได้ไปเขมราฐอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิกเงินอยู่ประเทศลาวบ่ได้ค่ะ ต้องไปเบิกที่ธนาคารไทยนะคะ เรียวค่ะ รับเงินเรียวที่ประเทศลาวไม่ได้ด้วยค่ะ ประเทศลาวรับแต่มันนี่แกรมกับเวสเทิร์นยูเนียนนะคะ มันจะถืกบ่ถืกหรือว่าไป เรียวๆ เร็วๆ เนี่ยเขาเจ้าก็จะส่งมาแต่ฝั่งไทย เพราะว่ามันมีตัวเลข 11 ตัวเนาะ ประเทศลาวรับแต่ 10 กับ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องข้ามโขงนะคะ อันนี้เงินเราจะไว้เซอร์ไพรส์น้องหมายนะคะ แต่ว่าไปเลยมันได้บ่คะ ได้แท้นะคะ บ่ให้ฉันเสียค่าเฮือไปฟรีบ่ ฮะ
ไปแล้วบ่ได้นะ
ถ้าไปบ่ได้ฉันก็สิลงไปทำงานกรุงเทพฯเลย ฉันก็สิลงกรุงเทพฯเลย คันบ่ซั่นก็ขุดเผือกขุดมันอยู่แถวนั่นแหละ
ไปขายกี่เหรอ
ขายก็จะมีใครเอาล่ะ ฉันไม่ขายหรอก ฉันขายอย่างอื่นก็ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย หาว่ามันตรงกัน แต่ว่าเลขอั้น 5665 คือว่าบ่มีอยู่นะ หรือว่าจะ 30 เพราะว่าที่แล้วมัน 03 เดานะคะ <laughs> เดาเอา มีแต่เลขเดา จะไปไหน
จะไปเลาะเล่นเลย
เลาะเล่นในสาย อย่า
มื้ออื่นก็กลับไปสิไปเลาะเล่น ไปหาเสียเงินครับ โอนมานะ 200,000 น่ะ
ขี่หนีว่าว้าว สิไปเล่น ค่าน้ำมันรถด้วย สิไปเล่น สิไปเล่นมันยังไม่ยากหมู่ ไปโลดนะ
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ เหี่ยวนะใส่ เหี่ยวใส่เลยจ้า พรุ่งนี้ก็ขอขึ้นรถเขา บอกว่าไม่มีตังค์ ขอเขากับเฮ็ดได้
พรุ่งนี้ก็มายืนรอจ่ายค่ารถนะจ๊ะ
ไม่เอา ลงไปแล้วไม่มีค่ารถขึ้นมาก็ไม่ต้องกลับ อยู่กับแม่นั่นแหละ บอกว่าจะกุ้ม โอเค พี่น้องไปหาตุ้ยๆ ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองดูนะคะ หาว่ามันตรงกัน 5665 3078 นะคะ สามีหรือว่า 60 นั่นบอก สองเทื่อกับ 60 โอ้ย หักเลขอันหลายซะเหลือเกินพี่น้อง แต่ไปมันตุ้ยๆ คือได้มันมาตาก
มันมาจากดอน
เป็นยังไงคะ หายหรือยังคะ จนผอมเลยนะ โอ้โห ยังเห่าอยู่เลย จนหน้าแล่หมดเลยอะ
ไม่ได้หาไม่ดีไอมากินปะ
ไม่ดีไอเลยเซอ บอกให้ไปย่ำใบกระท่อมนะกิน เขาได้มาจากใบแล้วย่ำกิน เขาว่ามันเสา ย่ำเคี่ยวใบมันนั่น บ่ได้ค่อยกินน้ำมันได้ ยายก็กวักกวักฝ่าย
กวักฝ่ายเท่าไรมื้อเลย
ยังไม่แล้ว ถ้าร้อยไปติดจักจั่น
สามมื้อนี้แหละ
ป๊าด น้ำประทานค่ะ นางไปติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย จักไปแถวไกลนี่ไปจักทากินจักจั่นนำนาง
ได้ เรียกว่าบอกกันว่า มีได้เอามาโคกกินโหน้ำโหตอนมัน
เออ
บ่เชียงว่า
นั่นละ แต่ว่านางไปแถวใกล้เนี่ย บ่จักว่าได้โทร
ได้เคยเชียง
นางถือโทรศัพท์ไปอยู่บ่
ก็สิถือ
ไม่ได้โทร ไม่ได้โทรหานางนะ ย่างกำลังนางไป เดี๋ยวลองโทรหานางก่อน ยังไม่หายอีกเหรอ โอ้ย ว่าสิได้ยาดีไอดีไข้มาให้กันยังอีกอยู่ อดใจรอ
ยาดีไอแล้วก็หมดทาง
หมายความว่าอะไร คืออันจักจั่นยังคือสิให้ลกขน
แน่ มันบ่หลายกับลวกน้ำฮ้อน แต่ว่าเฮ้ย ยิบๆ ยอมๆ กิน
มันบ่ได้บ่
มันฮ้อนแล้วบ่ได้อึดแต่อยากเอาไปมื่นตาหาแล้วมันบ่เห็น ใช่ มันเริ่มตา
เออ
แล้วเธอมาฮอดแล้วบ่
เออ แล้วสิมาแล้วนี่นะ
ถ้าเธอมาก็จังน้อยก็เมือเลย
เออ ติดโลด ติดโลด
ให้มันพอป่นบ่
ให้มันพอจ้ำแจ่วแต่ว่าเฮ้ย
เออ เออ
เออ เดี๋ยวสิถ่า
นั่นเขาบ่ไปบ่ แม่อีวันตาย เขาว่าบ่ได้โทรหาเธอ
เอา แม่อีวัน
เออ เขาว่าให้เอ้ยไปแล้วเอ้ยว่ามันยากลานอยู่แล้ว เขาว่าเออ พักเบิ่งคันทีมาคันทีไปจังสิไป คันทีบ่ไปก็บ่ไปว่ะ
โย คันโตมาพุ่นแล้วขนาดนั้นก็ได้
เออ นั่นแหละจังว่านะ
เขาเอาลงมื้อนี้บ่
เออ
เออ เออ เออ งานศพอีกแล้วค่ะ
แม่จักจั่นกินอีกจังไป
จ้า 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 ให้มันพอจ้ำแจ่วเด้อ จะเฮ็ดแจ่วถ่า
จ้า
แม่เพื่อนสาวบ้านทาอีกแล้วเสียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่นเปราะเจาะแจะแท้กว่า จะแม่นหมานแท้บ่ ถ้านางก็ค่ะ นางยังไปติดจักจั่นอยู่ ก็รู้ว่าตื่นสายแล้วตื่นสายทำไม
เมื่อคืนนี้พันมันจนแล้ว
มาซื้อหวยกันพี่น้องเอ๋ย เขาสิบ่ซื้อ ซื้ออีกแล้วค่ะงวดนี้ ผัดฝัน คันสิบ่ซื้อก็ได้ ซื้อหวยฝันนี่แหละ ป้าด หนังสือหลายโตนะคะ งวดนี้หมดอยู่ 500-600 นะคะ
ถือได้ไหม
เราจะรวย เราจะถูกหวย อยากถูกเลข อยากมีความรู้สึกถูกเลข เฮ็ดอะไรพี่น้อง นางซีซื้อไป <laughs> 2 4 6 8 10 ป๊าด 13 โตนะคะ ซื้อกลับไปกลับมากลับมากลับไป ซื้อแต่สองโตบนล่างพอจบค่ะ ซื้อหลายไปเดี๋ยวบ่ถืกให้มันหู้ไปเนาะพี่น้อง <laughs> หมดไปอยู่ 600 700 พุ้นนะคะ ป๊าด <coughs> น้องไม้ก็ยังเห่าห้องๆ อยู่ ถ้ากินแมงจักจั่นนำนางตุ้ยยังบ่มาอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ นางว่าให้ตำแจ่วไว้ถ่า โอ้ย บ่ฟ้าวตำค่ะเนาะ มันสิบ่ได้ มันแดดอีหลีแล้วมันบ่ทันโฮมกัน จักจั่นก็ได้ มันยังฮ้องอยู่ คำมันฮ้องมันโฮมโฮมกัน นางสีซื้อไป 52 โอ้ย 2565 นะคะ แล้วก็ 56 66 78 87 เลขที่ฝันไปนี่แหละค่ะ 30 60 ค่ะ 35 53 09 90 นะคะ รอหวยนะ อำมาลากะลี่ล่ากะเนาะ เห็นว่าเป็นเจ้าแม่แล้วก็บ่บอกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย สิไปเผาสำนักเจ้าแม่ซะบ่ มื้อนี้บ่ได้หยังนะคะ วนแต่กับหวยนี่แหละค่ะ หวยอั้นก็หลายอยู่นะคะ แต่เราไม่ซื้อค่ะ หวยอั้นให้ออกมาเลย เราจะซื้อที่มันไม่อั้นนะคะ อามาลาเอ้ย เลขสิออกตัวใด เดี๋ยวสิลองโทรถามเบิ่งนางก่อนค่ะ นางสิรับบ่ หรือว่านางถ่ายคลิปอยู่ก็บ่รู้นะคะ โทรหานางบ่ได้ครับดอกค่ะ บ่ติดพร้อมจังซั่นนะ นะ ติดแล้วค่ะ
รับแล้วนี่ใช่
โทรถามเจ้าแม่ก่อน รับกูแน่ ขอร้อง รับกูแน่ ห่าต้มมึงเอ้ย รับกูแน่ เอฟซีอยากคู่มึงบอก ฮัลโหลเพื่อน มื้อแลงนะว่าได้ไปได้เฮ้ย
เออ อยู่ไสนี่
นางตุ๋ยเลขสิออกตัวใดเฮ้ย
มันสิบ่เคลื่อนบ่มึงซื้อนำกู
แนวนั้นแหละ คันสิให้กูนั่นแล้วก็ย่านแต่กูน่ะได้นำอีตลอดมันนี่
กูซื้ออัน 437
โอ้ยเนาะ 37 437 เหรอ จุดธูปเหรอ จ้า จ้า จ้า
บ่ได้จุดแต่
แหน่ เลขฝันเหรอ เลขคืด
เลขตรงๆ เพ้อเลยนะ
ปาด 437 ปาด กูสิมาหมุนเอาสักก่อนเด้อ
337 เลขลิ้น
เลขลิ้นเหรอ มันกูก็คือฝันว่า 78 เมื่อคืนนี่เนาะ มันก็ใกล้เคียงกันอยู่เฮ้ย เออ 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 เฮ็ดหยังบ่ได้ไป เลข 8 ก็เลขเหม็นเฮ้ย 37 มันก็เลขลิ้น
เหม็นกับลิ้นบ่
437 เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เอ็งๆ หมานๆ
จ้า
แล้วไม่ได้ไปใส่เหรอ หรือว่าโฮมแฮงไว้ไปเต้นหมอลำมื้อแลง โฮมแฮงเอาไว้ไปเต้นหมอลำมื้อแลงบ่คะ
อีหม่องนี่
ถ้ามากินจักจั่นนำนางตุ๋ยเดี๋ยวนี้นางยังไปติดจักจั่นอยู่
เออ กูอยากได้ป่นจักจั่น
มันยังไปอยู่ผู้เดียวอยู่ มันบ่ทันมา เดี๋ยวนี้กูมาถามมันอยู่ในเฮือนนี่
บ่ได้ กูจะลงไปกินป่นจักจั่น
นั่นแล้วนางว่าแม่อีวันก็ตาย ยังสิได้ลงหน้าพ้องท่าอีกบ่จักนี่นะ
มึงถามมันอยู่ในนั้นน่ะ
เออ อยู่เฮือนนี่แหละก็ยิงไม้ จะลงมาเหรอ
ว่ากูอยากกินป่นจักจั่น
เออ เออ มันยังบ่ทันออกมาแต่ป่าดอก มันยังไปอยู่ กูบ่ไปนำ มันฮ้อน แต่มันติดอยู่แถวใด อยากลงมาสั่น
โอเค
ค่ะ เลขอำมาลา 437 ค่ะ พี่น้องค่ะ อาสิพาลง ให้พี่น้องเบิ่งสักก่อนนะคะ สิบ่เขียนลงในหั้นเด้อค่ะ ต้องเข้ามาเบิ่งนะคะ เออ แต่บ่ฮู้นางลงคลิปหรือยังนะคะ มันสิบ่เคลื่อนบ่ นางสิบ่ปล่อยบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอให้มันมานนะคะ 437 ค่ะ ป่นเอา ใส่น้ำหลายๆ